สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะสอนวิธีการใช้แผนที่โดยที่ไม่มีเน็ตไม่มีซิมนะคะ หรือว่าไปในที่ที่ไม่มีสัญญาณเนาะอย่างอันนี้เรายกตัวอย่างนะคะ ก็เข้าไปที่แอป Google Map ได้เลยนะคะ แล้วเราจะสมมุติว่าถ้าไม่มีเน็ตจะทำได้ยังไงนะคะ กดที่รูปโปรไฟล์บนสุด เลือกแผนที่ออฟไลน์ จากนั้นเลือกดาวน์โหลดแผนที่ของคุณเอง แล้วเลือกกรอบสี่เหลี่ยมครอบเลยค่ะว่าเราจะดาวน์โหลดส่วนไหนถ้ายิ่งขยายใหญ่ขึ้นนะคะ มันก็จะใช้ความจำน้อยลงเนาะ แต่ถ้าแบบเราขยายเล็กๆ เราก็ต้องการแบบดาวน์โหลดพื้นที่เยอะๆนะคะ ก็ต้องใช้เวลาดาวน์โหลดนานนิดนึงนะคะ อย่างอันนี้เราก็จะเลือกบริเวณตรงปาดังเบซาร์ตรงนี้นะคะ เราก็เลือกได้เลย แล้วเราก็กดดาวน์โหลดเลยค่ะ ซึ่งจะใช้เวลาสักนิดนึงนะคะ อยู่ที่ว่าความเร็วของเราจะมากหรือน้อย แล้วก็แผนที่ที่เราเลือกเนี่ยใหญ่หรือว่าไม่ใหญ่นะคะ ก็ตัดภาพมาตอนที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะอันนี้ก็คือดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดไปที่รูปโปรไฟล์ของเราแล้วกดไปที่แผนที่ออฟไลน์ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเห็นนะคะปารีสเมื่อกี้ที่เราดาวน์โหลดเนาะมันก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็สามารถขยายใหญ่ได้นะคะ เห็นแผนที่หมดเลยว่าเส้นทางไหนอะไรยังไงนะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถกดตำแหน่งของเราได้นะคะ ว่าเราอยู่ตรงไหนแล้วอะไรยังไงนะคะ อันนี้จะลองปิดอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็ให้ดูว่าสามารถเลื่อนขยายให้ดูได้นะคะ โดยตำแหน่งของเราก็ยังสามารถเปิดได้นะคะ แม้จะไม่มีซิมหรือว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตก็ตามนะคะ ก็สามารถเห็นตำแหน่งของเราได้ เมื่อเราไปถึงในณที่นั้นหรือว่าที่จุดๆนั้นนะคะ เราก็สามารถดูได้ค่ะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วจะเดินทางไปตรงไหนอะไรยังไงนะคะ แต่มีข้อแม้ว่าจะหยุดตรงแค่แผนที่ที่เราเลือกนะคะ แต่ถ้าสมมุติเราจะเลือกแบบไปที่อื่นนอกเหนือจากแผนที่ที่เราดาวน์โหลดเนี่ยก็ไม่ได้นะคะ ซึ่งอันนี้จะลองยกตัวอย่างเราสามารถกดปักหมุดจากอีกที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งได้หมดเลยนะคะ ขอแค่เป็นแผนที่ของเราเนาะที่เราดาวน์โหลดไว้นะคะ อย่างอันนี้จะลองค้นหาจากสถานที่หนึ่งไปยังที่หนึ่งนะคะว่ามันจะขึ้นเส้นทางในการเดินทางมาให้เราหรือเปล่านะคะ อย่างอันนี้เราลองค้นหาจากปาดังเบซาร์ไปยังติมานะคะ ซึ่งอยู่ภายในกรอบที่เมื่อกี้เราดาวน์โหลดเนาะเขาก็แสดงวิธีการเดินทางมานะคะ แล้วก็บอกว่าใช้เวลาประมาณอะไรยังไงเท่าไหร่ แล้วก็ผ่านจุดสำคัญตรงไหนบ้างนะคะ เราก็สามารถดูได้ค่ะ และถ้าถึงตอนนั้นจริงๆเนี่ย เราก็สามารถกดได้ด้วยนะคะ ว่าตำแหน่งของเราอยู่ตรงไหน เพียงแต่ว่ามันจะไม่ใช่ออนไลน์ มันเป็นการออฟไลน์เท่านั้นเองค่ะ ก็เป็นทริคง่ายๆนะคะ สามารถทำตามได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย